ทำยังไงแฟนที่เบื่อหน่ายนะคะจะสนใจแล้วก็ติดตามเรามากขึ้นนะคะ ก็เป็นคำถามที่โลกแตกมากเลยนะคะ เขียนเข้ามาถามเรื่อยๆเลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ยังตอบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณต้องดูแลตัวเองนะคะ ตอนแรกที่เรามาพบกันนะ เราค่อยๆคิดไปแบบใจเย็นๆนะคะ คุณกับเขาพบกันเนาะตอนจีบกันน่ะเขาก็ดูแลตัวเองเขาดูดีมากเลย คุณก็ดูแลตัวเองดูดีมากเลย คุณไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ก้าวก่ายชีวิตเรา มันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากเลยว่าตอนนี้เขาทำอะไรอ่าแล้วว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร ก็เลยทำให้เกิดการถามกันเกิดขึ้นอ่าส่งข้อความมาถาม โทรศัพท์มาถาม หรือไม่ก็ตามมาดูเลยว่าคุณกำลังทำอะไร แต่เมื่อนานวันไปปุ๊บเนี่ย คุณเปิดเผยว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณชอบอะไร คุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนที่อ่านค่อนข้างง่าย เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเป็นของตาย ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คุณก็ไม่โกรธค่ะ หรือว่าทำอะไรมันก็ผ่านไปโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไร อันนี้ก็สิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ความมีเสน่ห์ค่อยๆลดน้อยลง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะเลิกสนใจเขาว่าเขาไปไหนทำอะไรนะไม่ต้องติดตามเขานะคะแล้วมาสนใจตัวเองว่าคุณอยู่ในเส้นทางของคุณ เช่นชอบไปออกกำลังกายก็ไปออกกำลังกาย ชอบที่จะ hang out ออกไปเจอผู้คนมากมาย เป็นคนเพื่อนเยอะค่ะ ทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายเลย แล้วก็ไม่ใช่คนที่ติดแฟนอ่ะคุณจะต้องไม่ใช่คนที่ติดแฟนคอยโทรหาแฟนตลอดเวลาคอยรายงานตลอดเวลา เพราะนั่นจะทำให้เขาไม่ต้องลงทุนที่จะต่อสายหาคุณ ไม่ต้องลงทุนมาหาคุณ ยังไม่ทันคิดถึงคุณ คุณก็โผล่มาคิดถึงเขาแล้ว เพราะฉะนั้นบางครั้งแฟนกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะเขารักคุณค่ะ แต่ว่าบังเอิญว่าคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความรักความคิดถึงนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งหันมาโฟกัสตัวเอง แต่ไม่ใช่การประชดนะ ประมาณว่าฉัน busy มาก ฉันยุ่งมาก ถ้าเธอจะเข้ามาเนี่ย เธอต้องมานัดหมายก่อนนะ อันนี้ก็จะทำให้ความน่าเบื่อเนี่ยหายไป กลายเป็นเรื่องของ business กลายเป็นเรื่องของความพร้อม กลายเป็นเรื่องของความเข้าใจค่ะ สองนะคะตารางชีวิตเปลี่ยนแล้วนะ ข้อที่หนึ่ง สองนะคะ คุณจะต้องทำตัวเองให้มีเสน่ห์ โดยการไม่ available นะคะ คือพร้อมตลอดเวลา พร้อมมาก อุ้ยรอคอย เมื่อไหร่เธอจะว่าง ทำไมไม่ว่างสักทีอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะ คุณไม่ว่างสำหรับเขาเหมือนกัน ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าไปทำอย่างอื่นอยู่ เช่น สมมติว่าแฟนคุณไปเตะบอลอย่างเงี้ย อ่ะ ไปเตะบอล ไปตีกอล์ฟ ไปนัด hang hang out กับเพื่อนอย่างเงี้ย ในระหว่างนั้นวันทั้งวันเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะต้อง enjoy อยู่กับเพื่อนเขา enjoy อยู่การแข่งขัน enjoy อยู่การทำอะไรสักอย่างนึง แล้วถ้ามีคนคนหนึ่งไปจี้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 เขาตลอดเวลาว่าอยู่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่จะเสร็จหรือไม่ก็ตามอะไรเงี้ย มันทำให้มันขาดช่วงเวลาที่ที่คิดถึงกันนะคะ คราวนี้เขาไปทำธุระของเขาไม่ว่าจะไปติดต่องานหรือว่าอะไรก็ตาม คุณต้องกลับมาที่ตัวแล้วว่า คุณต้องมีกิจกรรมชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวเอง เช่น คุณอาจจะชอบทำสวน ชอบจัดดอกไม้ ออกไปดูหนังกับเพื่อน ทำกับข้าว หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้เต็มวันแบบที่คุณไม่หยิบโทรศัพท์มาหาเขา นั่นคือมีกิจกรรมตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพื่อประชด แต่ว่าฉันกำลังทำสิ่งนี้อยู่ และฉันหลงใหลมันมาก จนฉันไม่มีเวลาโทรหาเธอ อันนี้เหมือนกันผู้ชายก็จะงงพอกลับมาตอนเย็นที่บ้าน หรือว่ากลับมาถึงที่ห้องพักถึงที่บ้านก็แล้ว มาเปิดโทรศัพท์ดูไม่มีรอยแฟนโทรตามเลย ไม่มีไลน์ถามด้วย ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยถามว่าที่รักนี่ตอนนี้ทำกิจกรรมเสร็จแล้วทำอะไรอยู่ โอ้วันนี้เมื่อยตัวมากเลยค่ะ ไปเข้าสวนอยู่อุ้ยตอนนี้สนุกมากเลยค่ะ จนเหนื่อยมากเลยตอนนี้กำลังหลับอยู่ เพราะว่าวันทั้งวันมีกิจกรรมทั้งวันเขาโอ้เนี่ยเขามีกิจกรรมทำนะ มันโคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ ที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งจะมีกิจกรรมทำหรือผู้ชายสักคนหนึ่งจะมีกิจกรรมทำเราจะต้องรอเขาว่าเขาทำกิจกรรมเขาเสร็จหรือยังนะ แต่เราจะต้องให้เขารู้ว่าเราไม่ได้รอนะคะสุดท้ายข้อที่สามค่ะ คุณมีสิ่งที่คุณหลงไหลมากกว่าเขา เช่นประมาณว่าเออก็นัดกันแล้วแหละนะคะ แล้วคุณก็โทรศัพท์บอกว่า อุ้ยไม่ได้จริงๆที่รัก พอดีว่าอันนี้มันมีเข้ามา ฉันต้องไปตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราขอเลื่อนของเราไปวันหลังนะ โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ ผู้หญิงบางคนไม่กล้าทำนะ กลัวเขาไม่คุยด้วย กลัวเขาไม่รัก กลัวเขาโกรธอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเลยค่ะ ไปในเวของคุณเลยว่าอะไรคือสิ่งที่คุณหลงไหลนะ ข้อที่หนึ่งจำได้ไหมที่ทำให้เขาไม่เบื่อนะคะ แล้วเขาก็จะคิดถึงคุณรักคุณก็คือ คุณต้องสวย คุณต้องดูดี และคุณมีเขาเรียกว่ามีชีวิตเป็นของคุณเองโดยที่ไม่เกาะติดกับเขานะคะสองมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณต้องทำในขณะที่เขาก็ทำเหมือนกัน และสุดท้ายข้อที่สามมีเสน่ห์สุดๆไปเลยค่ะ การพัฒนาตัวเองนะ การพัฒนาตัวเองแล้วก็การที่มีอะไรที่มันหลงไหลจริงๆเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณจะเป็นไอดอลของเพื่อนๆ แล้วเขาก็เริ่มสงสัยคุณว่า เอ๊ะ คุณทำอะไรบ้าง กลายเป็นว่าจะต้องตามคุณบ้างแหละนะคะ วิธีการเปลี่ยนเกมง่ายนิดเดียวค่ะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ล ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ อาจารย์เปิ้ลเนี่ยมีคอร์ส สิบเจ็ด วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้าน ใครที่สนใจจะเรียนรู้เบาๆ สั้นๆมีคอร์สนะคะ เรียนแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตรักให้ดีขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น ดึงดูดคู่ที่ใช่มากขึ้น ทัก inbox แฟนเพจ Facebook มาค่ะ รับรองเลยว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนแน่นอนค่ะ ใครไม่มีแฟนไม่มีแฟนนะคะ ใครที่กำลังรอจะแต่งไม่แต่งได้แต่งแน่นอนนะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนมีความรักรักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดนะคะ ฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกไว้ท่องไว้คุณมีแน่นอนค่ะ